ถึงขาวๆห้างเก่ามันเห็นบ่ นั่นอยู่ซื้อมืออาจารย์ทางบักใหญ่เลยมันใหญ่
อ๋อ อ๋อนี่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 ปื๊ดพอแว่นเห็นบ่
มันใหญ่มันใหญ่ออก
นี่ขาวจนพ้นอยู่เนี่ยขาวจนพ้นอยู่พุ่นน่ะ
โอ้เห็นแล้ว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 
หัวน้ำหวานขาวๆใหญ่ๆ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คนสิเอาหลายคนแต่ว่าบอกว่าว่าให้เอาดอกรักษาไว้ดอก
อืม
เห็นเป็น
อันนี้มาฆ่าแต้เนาะพระอาจารย์เนาะ
บักแต่
มาฆ่าแต้
ไม้แต่ ไม้แต่
โอ้ลมลื่นลมลื่น
เนี่ยนี่คือลานปฏิบัติธรรม
ตะเกา ท่านมีโควิดอาตมาจัดทุกปีอ่ะ
อืม ครับ
จัดปฏิบัติธรรมตรงเนี้ยทุกปีเลยพ่อขาวแม่ขาว
อาจารย์ตะกี้มันเป็นป่ายังวะครับ ตะกี้มันเป็นยังไงก่อนครับหมองนี้ พื้นที่ดังเดิมมันเนี่ย
ก็เป็นป่าสาธารณะนะเป็นโคกดอนชาวบ้านเขาเจ้าสมัยตะกี้เขาเจ้าลุกเข้ามาเฮ็ดไร่เฮ็ดมันปลูกไร่มันมันนี่เจ้าหน้าที่บ่เลย
ครับ ครับ
ให้ถอยมาแล้วมันนี่ก็เลยมาตั้งเป็นที่พักสงฆ์เจ้าอาวาสหลายเจ้าอาวาสมาก
อืม
แต่เจ้าอาวาสนี่บ่เกิน3ว่า3บ่เกิน3ปี
ครับ ตะกี้นี่ป่ามันนี่สมบูรณ์จังสี่บ่ครับอาจารย์
จอน แต่สมัยโบราณตะกี้เนี่ยแต่อาตมาเขาเจ้าบอกฟังแต่อาตมาน้อยๆว่าล่ะ มันสิถูกสัมปทานอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาจะเอาสร้างมาแก่มาหลากเลยเด้มีแต่ท่อนใหญ่ๆเอฟๆเลยเด้อันนี้ลูกหลานเหลนหลนมันเด้นี่
โอ้
อันดึกดำบรรพ์มันอีหลีหลวงปู่ ก็บ่อยากเอ่ยชื่อนะว่าผู้ใดสัมปทานได้ผู้ใดเกิดดวงก็สิฮู้อยู่ว่า
ครับ
มีนายทุนใหญ่ที่สัมปทานได้กกใหญ่ๆเขาจะเอาสร้างลากไปเลยแก้ไป
อืม ครับ อ๋อ
ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าฟังตะกี้มีแต่ตัวใหญ่อันนี้ลูกหลานมันเฉยๆ
ครับ ไปเบิ่งน้ำอาจารย์
จักมือจักจะยางรอบเนาะคันนี้
จากทั้งหมดจากไรกับพระอาจารย์
1,060 ไร่
1,060 ไร่
ขนาดลูกหลานบ้านนี้เขาเจ้ายังหลงทางนะ
ป๊าด
เกิดอยู่นี่เขาเจ้ายังหลงทางแล้วนะภาษาจังเฮานี่บ่ได้เกิดอยู่นี่
เอาพระอาจารย์นั่นบอกเบิ่งนะครับว่า มีป่า1,060 ไร่นี่มันเฮ็ดให้อิหยังกับชุมชนเนี่ยครับเนี่ยเอาหม่องนี้มันเป็นอิหยังเนี่ย
เป็นแหล่งอาหาร
แหล่งอาหาร
เป็นแหล่งอาหาร เป็นไอ้อะไรล่ะ
พ่อนี่เป็นน้องเจ้าแสนรู้ที่อยู่
เป็นแหล่งอาหารเป็นสาธารณประโยชน์กับประโยชน์จริงๆ พวกฟืนไม้หงไม้แห้งพวกเชื้อเพลิงนี่นะญาติโยมก็มาเก็บไม้แห้งไปเฮ็ดฟืนได้นะ
ครับ ครับ
มีเห็ดมีอีหลอก
อืม
แย่เยอะยังมีเมิดซะพวกนี้ฮะ
ก็แสดงว่าพระอาจารย์แสดงว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรนี่ก็คือมันมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว
แม่นจีโป้มก็หลายแย่ก็หลายหยังของพวกของกินพวกกระเจียวพวกอีหลอก
ครับ
อีหลอกผักไอ้
อืม ไปพระอาจารย์ไปทางไหนครับไปต่อ
นะ ส่วนมากบ่ไอ้เที่ยวทางนี้ล่ะบ่ค่อยได้ใหญ่ปานใด พี่น้องหลาย <laughs> ญาติเยอะญาติเยอะตอนนี้
แสดงว่าเป็นแหล่งอาหารให้พี่น้องชุมชนพร้อมบ่พระอาจารย์
แหล่งอาหาร แต่กี้มีกุฏิแม่ชีทางนี้สมัยเจ้าอาวาสเก่า ย่างไปจากนี้ประมาณ50 เมตร ก็สิไปหัวละหัวกันแดนแล้ว แต่ตอนนี้บ่ย่างแล้วลวดหนาม
หาคนรู้จักสมุนไพรผมว่าในนี่สิบ่อึดเด้ครับ
เอ้า
แม่นบ่พระอาจารย์
ปลาไหลเผือกอยู่นี่บ่แม่นน้อยๆเด้หลายเด้นี่มันก็ต้นกระเจียวกับปลาเฮาจังซี่ต้นกระเจียวปลา นั่นที่ล่ะนั่นสิได้นอก็บ่ได้นอพี่น้องหลาย เหลือเสียบ่อันนี้ลำนิดเดียวแต่ว่าขึ้นนอใหญ่แท้บ่ นี่ลำแค่นี้เองแต่ว่านอบอกใหญ่นะ หน่อไม้อันนี้ไหม
แสดงว่ามันสมบูรณ์
ดินคือสมบูรณ์ เพิ่นน่ะเบิ่งนอเพิ่นน่ะ ดินทรายนี่มักหน่อไม้หมู่นี้เนาะ
ใช่ใช่ โยมว่างก็เอากิ่งมันไปชำ เอากิ่งไปชำ
ถือว่าสมบูรณ์หลายมาเนี่ยพระอาจารย์
อันไหน
เนี่ยครับป่าเฮาเนี่ย
สมบูรณ์ขึ้นหลายเนาะบ่ครับ
มันหม่องนี้มันก็เป็นแหล่งอาหารคักๆเลยล่ะ <laughs> สมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ เห็นบางตัวนี่ บ่ย้านฮอดหมาเด้มันโตใหญ่น้องๆหมาเด้ เห็นบางตัว
เนี่ยมันจานยางนี่แหละที่กมันเห็นออกมาให้เห็น
ไอ้หมาจ๋องสิถ้ามันหลายตัวมันบ่ย้านคน มันบ่กลัวคนนี่ ยามมื้อแลงบ่าย 4 โมงนี่มันสิฮ้องละ เออจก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 นั่นแหละมันแล้วฮ้องนั่นล่ะ นี่โซนนี้เห็ดตะไคร้เหลืองกำลังเกิดตัวนี้คนได้หลายโซนนี้ เห็ดตะไคร้เหลือง เนี่ยกุฏิก็บ่มีพระอยู่ วัด อันนี้พี่น้องเพิ่งเอาไปเมื่อเช้านี่ล่ะ
เออแม่น เห็นห้อยอยู่
<laughs> เออ
แต่ไฟมาบ่ฮอดนะครับกุฏิ
ฮอดหมดสุกุฏเลย เดินไฟให้หมดเลย มีแต่กุฏิดีๆเด้ห้องน้ำมีทางย่างจงกรมมีให้หมดทุกกุฏ
อ๋อ
ทางภาคเหนือยิ่งวัดร้างเยอะ ฮ้างเยอะมากเลยทั้งเขาทั้งดอย ฮ้างเยอะ สถิติการบวชก็น้อยลง ค่อย
น่าจัดทริปปฏิบัติธรรมว่ะ
แม่นช่วง
แม่นอยู่ครับพ่อแม่น
หรือทริปทอดเทียนก็ได้
แต่ว่าทุกคนมื้อนี้ซุมื้อนี้คือโหยหาธรรมชาติเด้
แม่นแม่น
เนี่ยมื้อนี้บ่าวยุทธได้มาเห็นธรรมชาติ
ครับ
บ่แน่พี่น้องอาจจะ มานำเฮาก็ได้
แม่นครับผม
นี่ตอนมาอยู่ใหม่ๆ อาตมาย่างจงกรมอยู่ทางพุ่นล่ะกุฏิทางพุ่นล่ะนี่ เหลี่ยมโม่ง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 เขานี่ดีๆนี่ ตรงนี้
อ๋อ
เหลี่ยมเมาเมาเมาเขานี่แหละ
เขานี่เลยติครับ
เออแต่ว่าอีหยังบ่มาบ่ได้ย่างมาเบิ่ง เขาออกอยู่นี่ล่ะเมาเมาอยู่นี่ล่ะ
มันสิเป็นหวานเด้เนาะ
บางคนก็ว่างูทำท่าน
เออ
วันศีลวันพระมันสิออกแสง บางคนก็ว่าของดี ความเสียเฮา ที่จริงปลูกอ้อมมาดิ บักนัดนี่ปลูก ประมาณ400ต้นแต่ว่าช่วงนั้นเลี้ยงหมูป่า
ครับ
ปลูกไว้ใส่มันดูดกินเมิดเลย มันคือหูได้จังไดว่ามีบักนี้มีบักนัดต้นบักนัด หมูป่านี่มันเจ๋ง ก็เลยเอาไปหนีซะเอาไปให้โยมเอาไปหนีไปทางอื่น บ่เอา จักสิได้หนึ่งต้นได้ลำบ่บ่นี่จังซี่
พระอาจารย์เนี่ยจังต้นไม้ป่าจังซี่มันก็เกิดตามธรรมชาติมันก็สมดุลของเขาเองนี่เนาะครับไม้จิกไม้เต็งไม้ลังไม้กุงยางพวงหมู่นี่เนาะ
แม่น เกิดง่ายมันบักเหลี่ยม
บักเหลี่ยมติ
ต้นบักเหลี่ยมเบี้ยบักเหลี่ยมหลายเห็นพายุงว่านี่พายุงเห็นบ่ พายุง3 ปีเองดิ
โอ้พยุงกับตะเคียนตัวนี้ป้าตะเคียนตัวนี้พระอาจารย์
เออตะเคียนตะเคียนบ่ผิด
โอ้ตะเคียนทองตัวนี้
ตะเคียน
ป้าตะเคียนทอง
บ่แม่นน้อยๆต้นเด้นี่ ปลูกที่ที่นี่ล่ะ อาตมา
โอ้
โยมก็จมอยู่ปลูกหยังกระดอกกระเดี่ยนะ
ปลูกนี่สิแหละครับถูกต้องตามหลักการของธรรมชาติแล้ว
แม่นครับมัน
เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านบอกว่าอย่าไปจัดระเบียบให้มัน
ครับ
ครับพอมันยืนต้นได้มันจะจัดระเบียบกันเองปลูกเลย
อืม
เนี่ยกกจิกส่วนมันสิใหญ่ได้บ่ธรรมดาเด้
โอ้
ก็มันจะเป็นกกใหญ่ได้ไหม
ใหญ่ ซ่าเด้พระอาจารย์ใหญ่ซ่าเด้ต้นจิกนี่
บ่ธรรมดาเด้
เพราะว่ามันจะสร้างเงามันก่อนครับต้นจิก
อ๋อ
มันจะสร้างเงาเงาเขาใหญ่ขนาดเป็นไฟใหม่ก็บ่ตายครับเพราะเงาเขาใหญ่
เนี่ย
แต่ขึ้นมาใหม่
ก็เตียงเนี่ยปวกก็กินประตูห้างไปแล้ว นี่ห้องน้ำมีหมดทุกหม่องเด้ทางยังจงกรมยังก็มี อย่างบ่มีพระเท่านั้นล่ะ
ไม่เห็นจังสี่แล้วบ่ควรสร้างวัดใหม่
เมืองพี่น้องเมืองป่า
อาตมาบ่อยากสร้างหยังแล้วแต่รักษาก็รักษามันได้โลดตอนนี้พอแล้ว
พันกว่าไร่ครับ
ซุมื้อนี้ บ่จะไผสิเลิศหรูไผสิ อลังการหยังก็ไปโลดบ่เอานำแล้วบ่เอาบ่สะออนนำแล้ว
เกินกำลังแล้วครับ
ท่านไหนครับอาจารย์
มาพี่ พอแล้ว บ่ สร้างว่ายาก
รักษายิ่งยาก
รักษายิ่งยาก วัดหรูๆวัดในเมืองบ่อึดหม้องสิไปอยู่แต่ว่าอาตมาบ่มักแม่นบ่อยู่หม้องนี้อาตมาก็สิพร้อมไปเริ่มต้นใหม่มุงไผหญ้าใหม่ <laughs> เริ่มต้นใหม่บุกเบิกใหม่ แม่นบ่ได้อยู่นี่ ทางนี่เอาบ่เฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดถนนคอนกรีตแหน่นะบ่เนาะ
ครับ
มันสิคือบ้านคือเมืองเขาเนาะ นี่ล่ะศรัทธาบ่เต็มที่บ่เต็มเปี่ยมมาบ่ฮอด นี่ล่ะรสชาติ ส่วนมากสิเป็นทางบักดีๆงามๆเขาว่าแม่นบ่
ครับ
อาตมาคิดบ่คือไผนะเอามันเป็นซี่นั่นล่ะ
ก็คิดแบบพระพุทธองค์ดีกว่าครับ
เอาไปทางที่ล่ะ
พระองค์อยู่กับธรรมชาติ
อย่างเก่งก็เอาหินถมหลุมเท่านั้นล่ะเอาหินไปถมหลุมนั่นล่ะสิให้เฮ็ดคอนกรีตเฮ็ดลาดยางบ่เอา บ่อยากคือบ้านคือเมือง บ่ได้โต๊ะแท่นพระโลดอยู่ศาลาน้ำอาตมาเอาขอนมาตั้งเอา
อืม
หลวงพ่อเจ้าคุณเชียงใหม่เพิ่นให้มา มื้อหนึ่งให้ไปซื้อโต๊ะหมู่บูชาไม้สักอย่างดี อาตมาบ่เอาเอาขอนมาตั้งเอา แล้วบอกเพิ่นว่าผมใส่ไปแค่5,000ได้หลวงพ่อเนาะ ใส่ โยมมาซอยคัดซอยนั่นซอย นี่บักนัดที่เหลือมันยำมายำ สับปะรด ต้นไม้ใหญ่มามันก็สิแปลนเองหญ้าก็สิบ่มีเด้ มันหงำเนาะมันคุ้มได้มันคุ้มได้
หมากเล็บแมวนะนี่อาจารย์ดูดิ
เล็บแมว
เล็บแมว
เล็บแมวหมากเล็บแมว
เจียวหนาเจียวเขา
เกี่ยวเข่าครับ
ย่างเล่นกับหมาหมาแลน้ำก้นวุ่นๆหาเก็บบักเล็บแมวกิน สุขใดแล้วเท่าจะอยู่ผู้เดียวบ่มีแล้ว อยู่ผู้เดียวมัน สุขๆสุดๆเลยนะ
ครับ
ถ้าผู้ใดเป็นโสดน่ะดีใจโลดจะไปหาแนวยากใส่เจ้าของ
แม่นบ่พระอาจารย์ถ้าผู้ใดมีแล้วต้องสละบ่พระอาจารย์
โอ้ย ขี้ขาเงินเติมแล้ว
ที่ได้มีแล้ว เอาแต่สีคืด
อยู่ผู้เดียวมันสุดจะประเสริฐแล้วจะหาหยังมาใส่ข้อใส่ห่วงใส่หัวเจ้าของ อยากไปแซ่ก็ได้ไปอยากกินยามใดก็ได้นอนยามใดก็ได้
ต้นบักเหลี่ยมบ่เนี่ยพระอาจารย์
งานบักเหลี่ยม
เหลี่ยมครับ
ต้นนี้ จังน้อยเห็ดมันปูก็เกิดต้น ไอ้เห็ดเหลืองไหมเห็ดน้อยไหมดอกน้อยๆไหม
ครับ
เห็ดเหลืองเห็ดมันปูใส่ทอดไข่แซ่บจ้ะ
อาจารย์บรรจง ดูหน่อไม้นี่
ออนซอนเนาะ
ผมโมกแต่
บ่เทื่อ
ต้นยุ่งมือกับปลูกว่างปีที่แล้ว
ป้าหน่อไม้พี่น้อง
ความสมบูรณ์ของพื้นของดิน
ลำบ่ใหญ่ถอนมาทำเด้ <laughs> ลำไอ้ลำต้นมัน เนี่ยดอนนี่มีแต่ดอกตุ่มๆใหญ่ๆเด้
เฮ็ดบ่พระอาจารย์
เออ ดอนนี่ เกิดมันอีกเป็นดอนเป็นดอนเด้บ่แม่นมันเกิดตะพืดตะพืดเด้หม้องใดก็เกิดมันก็เกิดเด้ ลงคาไว้ประมาณ50-60หลุมตะไคร้100หลุมปีนี้ แต่สิย่างเท่าใด ไปได้บ่ทางนั้น ตมเด้ มีหม้องไปบ่เออ
เป็นตมครับ พี่น้อง
ยังผิดเด้อ
มีพระอาจารย์พามา ชมป่า
<laughs>
พันกว่าไร่ เป็นสถานที่ เป็นคลังอาหาร เป็นสถานที่พักผ่อน เป็นสถานที่เติมพลัง เป็นที่ชาร์จแบตโอ้ยางหน้าก็มีพี่น้อง
สวนผัก
อ๋อสวนผักเดี๋ยวพระอาจารย์
ข้างในเป็นสวนผักหน้าฝนมันหกแล้ว
อ๋อ
เออ สะระแหน่
ป้าน
หอมเปรย์ น้ำท่วมบักถั่ว
นี่พระอาจารย์มันก็ปลูกผักไว้ครับ
ข้าวโพดบักถั่ว
อ๋อ
ในกระถางนี่จะเป็นพวกกะเพรา ใบกะเพรา ใบกะเพรา
โอ้ นี่พระอาจารย์ปลูกกะเพราไว้
ต้นกะเพรา
ครับ